ริวเน้นไหว้พระนะครับผมไหว้พระทำบุญก็พอแล้วนะครับส่วนเรื่องศาสตร์ความเชื่อแล้วลักษณะอะไรที่มันผิดแปลกแบกแนวออกไปก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกันนะครับผมแต่พี่ริวก็คงไม่ไปไหว้นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้ใครดูใครเห็นชาวต่างชาติเขาก็คงไม่คิดเหมือนเรานะฮะเขาก็คงคิดว่าเราไหว้ซาตานหรือเปล่าเพราะว่าลักษณะเขาเหมือนกับซาตานใช่ไหมถึงแม้เราในบ้านเราจะเรียกครูบงครูบาอะไรก็ตามหรือว่าจะเป็นครูแก้วก็ตาม แต่ขอผีไหว้ผีหรือว่าไหว้ซาตานจะได้เร็วแต่สิ่งที่คุณอาจจะต้องแลกมาแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องแลกด้วยอะไรอาจจะแลกด้วยคนที่คุณรักแลกด้วยชีวิต
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดราม่าร้อนแรงสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับปมดราม่าครูกายแก้วที่ยังมีการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนในสังคมไทยนะครับทำเอาเสียงแตกเป็นสองฝั่งสำหรับคนที่เชื่อและไม่เชื่อนั่นเอง และดูเหมือนว่ากระแสต่อต้านลัทธิบูชาครูกายแก้วดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่มีคนดังหลายๆคนนะฮะและก็มีผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อต้านกับลัทธิดังกล่าว ซึ่งรวมไปถึงริวจิตสัมผัสที่ก็ออกมาไลฟ์สดว่าไม่ขอกราบไหว้ครูกายแก้วทั้งยังบอกว่ามีรูปลักษณ์เป็นซาตานใครไหว้ซาตานขอให้ระวังโดยในไลฟ์นั้นระบุว่ามีคนถามพี่ริวว่าคิดยังไงกับครูกายแก้วครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนอะแล้วแต่ใครจะเชื่อนะแต่ตามความเชื่อของพี่ริวพี่ริวเน้นไหว้พระทำบุญก็พอแล้วส่วนศาสตร์ความเชื่ออะไรที่มันผิดแปลกแหวกแนวออกไปก็ไปคิดกันเอาเองก็แล้วกันตัวพี่ริวก็คงไม่ได้กราบไหว้เรื่องนี้พี่ริวรู้มานานแล้วตั้งแต่สมัยอาจารย์ท่านยังอยู่มีคนใกล้ตัวพี่ริวได้ไปเชิญมาปรากฏว่าพี่ริวเป็นอันนี้ก็บอกเขาไปว่าเอาออกเถอะแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้นเขาก็เอาออกจริงๆแล้วชีวิตเขาก็ดีขึ้นจริงๆ พี่ริวรู้สึกว่าทำไมถึงเอาเข้ามาอยู่ในใจกลางเมืองสัญลักษณ์แบบนี้ใครดูใครเห็นชาวต่างชาติคงไม่คิดเหมือนเราเขาคงคิดว่าเราไหว้ซาตานถึงแม้ว่าในบ้านเราจะเรียกครูก็ตามเขาอาจจะเข้าใจไปได้ว่าคนไทยเดี๋ยวนี้หันมาไหว้เคารพนับถือซาตานแล้วหรือควรปั้นให้เป็นฤาษีดีไหมเพราะมีการกล่าวอ้างว่าท่านเป็นฤาษีในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ถึงท่านจะมาเข้าฝันในรูปแบบไหนก็ตามเราก็ควรปั้นในลักษณะรูปลักษณ์ที่ให้คนควรกราบไหว้ทำไมไม่สร้างท่านที่ทรงกายเป็นฤาษีให้คนมองแล้วรู้สึกน่ากราบไหว้ไม่เกิดข้อโต้แย้งของสังคมพี่ริวไม่เห็นด้วยก็รอดูกันไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่คิดว่าไม่น่าจะดีเท่าไหร่ในความเชื่อเป็นความคิดเห็นส่วนตัวสัญลักษณ์แบบนี้อัตลักษณ์แบบนี้มันมักจะเกี่ยวกับซาตาน ซึ่งตามประวัติพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นับถือพระพุทธเจ้า คิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ท่านจะนับถือครูกายแก้ว ที่มีลักษณะเหมือนพญามาร อันนี้พี่ริวไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ คิดว่าคงมาจากการโดนจิตโดนใจของผู้สร้างเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่พุทธลักษณะที่ควรไหว้อย่าเอาเข้าบ้านเลย ไม่ดีเปล่าๆเขาเรียกว่าขอได้ไหว้คืนนะครับ ได้จริงนะเขาบอกว่าขอพระขอเจ้าได้ช้า เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ตามบุญวาสนาที่ทำมา แต่ขอผีไหว้ผีหรือว่าไหว้ซาตานจะได้เร็ว แต่สิ่งที่คุณอาจจะต้องแลกมาโดยที่คุณไม่รู้ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร อาจจะต้องแลกคนที่คุณรัก แลกด้วยชีวิต อะไรที่คุณได้มา เขาเรียกว่าขอได้ไหว้คืนนะครับ ถ้ามาถามเกี่ยวกับครูกายแก้ว พี่ริวก็พูดได้ประมาณนี้ ไม่ได้โจมตีหรือว่าใครนะครับ พี่ริวรู้เรื่องนี้มานานแล้ว ตั้งแต่สมัยอาจารย์ท่านยังอยู่ อาจารย์สุชาติท่านปรารถนาดีอยากให้ลูกศิษย์ดี จริงๆแล้วท่านดังเรื่องพระพิฆเนศพระตรีมูรติ เป็นคนที่มีจิตใจดี แต่อยู่ๆที่มีการสร้างองค์นี้ขึ้นมา พี่ริวไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไรที่แท้จริง หรืออาจจะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนที่ชอบสายมู ตรงนั้นน่าจะทำพระพิฆเนศปางลีลามากกว่า ถ้าเป็นพี่ริวก็ไม่ไหว้ครับ แต่ไม่สบายใจที่เอารูปปั้นนี้มาตั้งใจกลางเมือง มนุษย์เราถ้าจิตใจสูงก็จะไม่เป็นซาตานครับ แต่ถ้าจิตใจต่ำจิตใจแย่ก็จะเป็นซาตาน เราจะเป็นอะไรก็อยู่ที่ตัวเราด้วย ดูตามจากรูปก็ดำแล้วการทำรูปลักษณ์ครูกายแก้วให้เป็นซาตานมาวางไว้ใจกลางเมืองแบบนี้ อาจถูกมองเป็นเมืองแห่งการเล่นของ เอาตามรูปปั้นก็ดำเนาะองค์ดำหมดเลย ฉะนั้นตามนั้นครับ องค์ดำตาแดงก็คงไม่ได้มองอะไรเป็นปกติ องค์ดำตาแดงจากความเชื่อส่วนใหญ่จะเป็นท่านท้าวยมบาลที่ดึงดวงวิญญาณ ผู้คุมดวงวิญญาณก็จะมีร่างใหญ่ตาแดง วิญญาณของซาตานทั้งหลายที่ปรากฏในหนังก็ดี ตัวก็จะสีดำตาแดง ฉะนั้นพี่ริวก็ไม่เห็นด้วยในมุมมองส่วนตัวของพี่ริว กรุงเทพเรามีพระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมืองปกป้องคุ้มครองประเทศไทยอยู่ แต่อยู่ดีๆเหมือนเราเปิดประตูดึงหัวหน้าบางอย่าง เอาพญาซาตานเข้ามาอยู่ในเมือง ก็ลองคิดดูว่าต่อไปอะไรจะตามเข้ามา อันนี้ต้องระวังนะครับ มันต้องสืบประวัติกันก่อนจะทำอะไรขึ้นมา ถ้าเป็นรูปลักษณ์อื่น พี่ริวเชื่อว่าครูกายแก้วคนรับได้ แต่ว่ามาในรูปลักษณ์ของซาตานแบบนี้ คิดว่าคนคิดไม่เหมือนกัน มันเหมือนเราไหว้ซาตาน ต้องทำให้คนเก็ตนะว่าเรากำลังไหว้ครูไม่ได้ไหว้ผีนะ เรากำลังไหว้สิ่งที่เรียกว่ามงคลนะ แล้วถ้าตั้งอยู่นานๆมันอาจจะก้ำกึ่งถูกมองว่าเราเป็นเมืองแห่งการเล่นของ นอกจากนี้ริวจิตสัมผัสยังได้พูดถึงช่วงเวลาการบวงสรวงว่าการที่มีพายุเข้านั้น ตามที่ตนมีความรู้มามันคือลางร้ายมาเตือน เขาจะถือว่าเป็นอาเพศ ถ้าพิธีบวงสรวงเกิดลม ถ้าเป็นลมแห่งความร่มเย็นไม่เป็นไร ถ้าเกิดเป็นลมใหญ่ที่พัดแม้กระทั่งเครื่องบวงสรวงล้ม เขาจะทำนายไว้เลยว่ามาเตือนเรื่องเลวร้ายอะไรบางอย่าง ก็อยากจะเตือนทุกคนที่อาจจะต้องเจอการขอได้ไหว้คืน ควรระมัดระวังให้มากๆ มันคือการนับถือเฉพาะกลุ่ม แนะนำว่าจะก้มกราบอะไรต้องก้มกราบสิ่งที่สูงกว่า เอาเป็นว่าก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะครับ และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ